ชำมะเดื่อตออุทุมพรตอนแรกคิดว่าจะหมูนะครับ เห็นไอ้ใบเห็นยอดนะแตกออกมา ปรากฏว่าสุดท้ายมันตายนะ เพราะอะไร เพราะว่ารากไม่ขึ้นเลยนะฮะอืม เรียบร้อยตามกระบวนการ ตัวนี้จะเป็นดินถุงนะครับ ที่ซื้อมาแล้วก็มาเอ่อเอากิ่งนะ จัมโบ้ไซส์แบบนี้มาปักชำเนาะ ตุยไปแล้วหนึ่งนะ เนี่ย จะมีผู้โชคดีในนี้หรือเปล่านะครับ <coughs> ลองหาดู ตัวนี้ ก็ไม่น่าจะรอดเหมือนกันนี่ ยอดที่แตกออกมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย กลายเป็น ท่อนฟืนไป ตัวนี้ ชะตากรรมก็น่าจะเหมือนกัน แล้วก็ไม่ผิดคาด ตุยไป แต่ตัวนี้สิ ตัวนี้เพื่อนๆคิดว่ามันจะเป็นยังไงครับ มีรากหรือเปล่า ปรากฏว่าไม่มีรากเหมือนกันนะ เนี่ย รากไม่ออกเลยทุกคน เนี่ย แบบนี้สุดท้ายก็มีสภาพเดียวกัน โอ้โห คือ สังเกตดูว่าที่ชำมา เป็นเดือนนะฮะ คือรากมันไม่แตกออกเลยทุกคน เนี่ย คือ แต่ต้นนี้ไม่แน่นะเนี่ย แน่นๆอยู่ ตอนนี้ล่ะ ตอนนี้ โอ้โห ดึงออกง่ายขนาดนี้ ไม่รอดครับ เป็นท่อนไม้ไปอีกหนึ่ง <coughs> มาดูตัวนี้ต่อกันนะครับ ตัวนี้ จะเป็นตอเล็กนะ อืม เนี่ย แต่ว่า มันมีรากแตกออกมานะ แต่รากมันน้อยมาก อาจจะรอดก็ได้นะทุกคน อาจจะรอดก็ได้ นี่เห็นมีรากแตกมาหน่อย นะ ตอนนี้นะ แล้วก็ นี้ด้วย แต่ตอนนี้ ไม่รอดแน่นอน ดู ไม่มีรากเลยทุกคน กลายเป็นท่อน ท่อนไม้ แต่มีรากเล็กๆออกมาอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าจะ ทันหรือเปล่านะ ไม่เป็นไร ตอแบบนี้นะครับ ผมจะลองเสียบ เสียบทิ้งไว้ก่อน จากเป็นสิบกว่าท่อนนะแบบนี้ มีบางส่วนนะที่ทิ้งไปแล้ว ตอนนี้เหลือแค่นี้ครับ คือ <laughs> นึกว่ามันจะหมู แต่มันไม่หมูเหมือนกันนะ อุทุมพรเป็นตัวที่แบบ ทนมากๆ ทนน้ำทนอะไรนะ แต่ปักชำไม่ขึ้นเลย ไงละมือใหม่ ตอนแรกนึกว่าจะง่ายนะ นี่เป็นตออุทุมพรนะ บิ๊กไซส์ นี่ กลายเป็นฟืนไปเลย ปักชำไม่ขึ้นครับ อ่าสาเหตุเพราะอะไร ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่นะ ทั้งหมดสิบกว่านะ ที่ไปต่อได้แล้วก็ต้องดูแลต่อเหลือแค่สองนะ เนี่ยเห็นไหมบางต้นยังเขียวอยู่เลยแต่รากมันไปต่อไม่ได้ครับ ข้างล่าง เน่า ไปต่อไม่ได้รากไม่เดินเลย นี่ครับเป็นประสบการณ์ขอยืมคำนี้มาใช้หน่อย ทุกนักรบย่อมมีบาดแผล นะขอยืมมาใช้หน่อยแล้วกัน